ครับกลับมาพบกับบุ๋มฟอร์ด อาร์ เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านะครับวันนี้โชว์รูมเราก็จัดกิจกรรมนะครับเนื่องในวันเทศกาลลอยกระทงนะครับวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับเราก็จัดอีเวนต์นะครับวันที่ เก้า วันที่ สิบ นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะครับว่าเรามีอะไรต้อนรับลูกค้าบ้างและมีแคมเปญลดอะไรบ้างและมีของขวัญแจกอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญด้านในเลยเลยครับ และจุดแรกนะครับเราก็ผ่านจุดลงทะเบียนมาแล้วนะครับต่อมานะครับเรามี ขนมหวานนะครับทั้งของหวานและของคาวนะครับ ต้อนรับลูกค้านะครับ จะเป็นตัว วุ้นนะครับนี่ขนมไทยนะครับ และต่อมานะครับก็จะเป็นสาคูนะครับ ร้านชั้นนำในย่านพระรามห้าเลยนะครับและต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มนะครับ แล้วเราก็มีกระทงแจกลูกค้าด้วยนะครับและสำหรับน้องๆหนูๆนะครับเรามีจุดกิจกรรมนะครับ อ่าอันนี้พี่ทดลองก่อนนะครับ <laughs> ทาปูนปั้นนะครับ นี่นะครับลูกค้าเลือกได้นะครับสำหรับลูกค้ามีเด็กน้อยมาด้วยก็สามารถร่วมกิจกรรมกับเราได้นะครับและที่สำคัญเลยเดี๋ยวพาไปดูจุดนะครับว่า เทสไดได้อะไรนะครับและ booking ได้อะไรนะครับ วันนี้คือคืนหน่อยนะครับแต่งชุดไทยทั้งชายทั้งหญิงนะครับเป็นกิจกรรมของโชว์รูมเรานะครับ อ่าและนี่เลยนะครับสำหรับลูกค้า ที่มาเยี่ยมชมโชว์รูมนะครับ เรามีสแกนบาร์โค้ดลงทะเบียนนะครับรับของรางวัลไปเลยนะครับเสื้อ หนึ่งตัวนะครับหนึ่งชุดนะครับและสำหรับลูกค้าที่ test drive นะครับทดลองขับนะครับทุกรุ่นเลย รับไปเลยนะครับแก้วเยติเก็บความเย็นนะครับหนึ่งใบนะครับและที่สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับลูกค้า booking เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น walk in นะครับหรือว่าจะออนไลน์นะครับนี่เลยนะครับ รับกระเป๋าฟอร์ดไปเลยนะครับขนาดยี่สิบนิ้วนะครับกระเป๋าเดินทางของฟอร์ดแท้นะครับ รับกันจุกๆเลยนะครับในส่วนของแคมเปญรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะครับหรือจะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับหรือจะเป็นสี่ประตูนะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับทุกรุ่นเลยนะครับแค่เพียงทักกันเข้ามานะครับศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สาม ห้า เก้า แปด หกนะครับสามารถนัดหมาย test drive ที่โชว์รูมหรือที่บ้านก็ได้นะครับบุ๋มยินดีบริการนะครับและพบกันในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับ